น้ำตก ไม่ได้เล่น มากันหลายคน ประมาณ 10 กว่าคน มากันหลาย 10 กว่าคน มีห้องให้พักด้วย นอนอาบน้ำตก ห้าคน นี่เลยน้ำตก บริเวณแห่งนี้ เขาไม่ได้ให้ลง เขาให้ลงไปหลิ้นอยู่ หลิ้นได้อยู่
มีแต่คอ
หลิ้นได้อยู่ สวยอยู่นะ นั่น
เดินมาดูคนอื่น คนอื่นเขาก็น่าจะมี แต่ว่า
ถ่ายรูปสวยๆ 5 วันนะ
โอ้ย ถ่ายรูปสวยๆ นั่นยังไม่สวย
โอ้ยถ่ายหน้าพี่ดีกว่า
อันนั้น โอเค ถ่ายเลยค่ะ คุณถ่ายเลย
ถ่ายเลยค่ะ
โอ๊ย ขอใหม่ได้ไหม มาแวะกินข้าวจ้า พี่น้องค่ะ นี่เลย กำลังมาแวะกินข้าวเนาะ น้ำตกสวยงามค่ะ บรรยากาศร่มรื่นอยู่นะ น้ำตก ที่ไหล เป็นสายเดียวกันบ่อนที่อันนั้นว่าจะลงไปหลิ้นน้ำตกนะคะ พี่น้องเนาะแต่อันนี้เป็น อันนั้นเทิงขึ้นมาก็สิเป็นร้านอาหารเนาะ อันนี้คือสายเดียวกัน นี่เลยน้ำตกบ่อนนี้เนาะ เทิงขึ้นมาก็สิเป็นร้านอาหารนะคะ ตอนนี้กำลังพากันมาแวะกินข้าวก่อนที่จะเข้าบ่อนพักเนาะ นี่เลย มากันประมาณ15คนเด้อ นี่นะจ๊ะพี่น้องเอ้ยอุ้ยนก ปลาหลายหลายไหมปลาหลายขนาดเลยนะพี่น้องเอ้ยปลาหลายคักหลายแหน่ เงิดน้ำปลาหลายขนาดไหม อันนั้นคนแถวนี้เพิ่นบ่เอาไปกินเลยบ่ นี่มันเป็นน้ำตกธรรมชาตินะคะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าป่ามีป่าหลายหลายน้ำใสใส โอเคจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่จ้ะ นี่ พี่น้องมาถึงแล้ว เอามารถคันไหม ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ราชบุรี
ประตูบ้านเปิดแล้วปิดเลยนะพี่กันแมลงเข้ามากวนลูกค้า เพราะว่า
สวยจัง
ป่าครับมีแมลง
สวยจริง
ห้องน้ำส่วนกลางนะครับ
หอนางส่วนกลาง
อยู่ข้างล่างหนึ่งข้างบน
รับอะไรดีคะ
ยังไม่รับค่ะ
ดูเมนูก่อนได้นะคะ
<laughs> บริการดังใจ มากเลยน้องแตงกวา เนาะ สวยมาก นี่ข้างใน ข้างในสวยมาก กระเบื้องเขาสวยๆอ่ะ สีดำ เนี่ย สวยมากเลย นี่เลย สวยงามมากมาหอดบอนพักละ สวยงามขนาด มีแต่โซนเดียวเบิดโอ้ สุดยอดเลยสวยจริง สวยจัง สวยจริง สวยจัง อันนี้คือด้านนอก อันนี้
มาคุมตรงนี้เลย เดี๋ยวพี่เขาสอนการใช้งานมาคุม
นี่
ยุทธยานอนชั้นบนนะยุทธยา โห
คาราโอเกะ
อันนี้คือด้านบน
นอนนี่กลัวอะไร
ชั้นนอกพี่น้องข้างนอกนะคะข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้มีน้ำตก มีหอพักโอ้สวยจริง
สวยเนาะพี่แพรวา
ใช่ค่ะสวยมากค่ะสวยจริงๆโอ้ยดาดฟ้าสวยมากอ่ะ
คีย์บอร์ดของคาราโอเกะเลือกเพลงจากตอนนี้ได้เลย
สวย
อันนี้รีโมทของเครื่องสั่น ก็ลำโพงต่อทีวีแล้ว
สวยงามมากโนนกำลังตามกันมา สี่คัน
ข้างในเสียงดังได้ไม่จำกัด
สี่คันมาทั้งหมดสี่คัน
ก็เสียงดังได้
ถืออะไรมา
น้องตาย
นั่ง
ไปยืนตรงนั้นมาพี่ถ่ายรูปให้ น้องตายถ่ายรูปไหม
วิดีโอมาให้บ้างนะ
ถ่ายสวยมากเลย
นู่น ต้องพี่ฟ้าส่งวิดีโอลงกลุ่มได้นะ
โอ้ยสวยมาก
ไปเอาถ่ายรูปไม่ไหว
วิวนี้สวยมาก อุปกรณ์การกิน
น้ำจะได้ไปขับกี่โมง ร้อนอยู่ร้อนอยู่
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบน ไปดูห้องนอนข้างบนกันว่าเป็นยังไง อันนี้คือข้างล่างขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งข้างบนกัน นอนข้างบน นี่ โอ้ย ข้างบน ไหนน้องนุ่นอยู่ไหนอะ <laughs> เงียบกิ๊บ
เปิดไงวะ
โอ้
อะไร เอ้ยมันมีห้องนอนข้างนอกด้วยเหรอ อันนี้เป็นแบบมันไม่ได้เป็นห้อง อันนี้อีกห้องนึง
น่าจะมีข้างบนอีกมั้งคะเนี่ย โอ้โหห้องใครนี่ใหญ่จัง
เข้ามาตรงเจ็ดสาวน้อย
โอ้ย อันนี้ห้องนอน น้องเชอ ห้องนอนน้องเชอใหญ่มากน้องเชอ โอ้โหห้องนอนน้องเชอใหญ่มาก นอนได้ตั้งหลายสิบคนนะ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่มาก ไปแล้ว ใหญ่เกิน ปึ๊บ ไปแล้วพี่น้อง อันนี้คือห้องนอนเจ้านายเพิ่นที่เพิ่นมาพามาเที่ยว น้องเชอ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งห้องนอนเฮาเองก่อน ออกมาก็ห้องนั่งเล่น โอ้20,000 กว่า คืนหนึ่ง แต่มาประมาณ15คน จ้าเอ๋หาห้องไม่เจอ
หนูล็อกเอง